สวัสดีครับ วันนี้เอารองเท้าราคา สี่พัน บวกลบเนาะบางบางคู่ก็ สามพัน กว่าเกือบ สี่พัน บางคู่ก็ สี่พัน นิดๆ ไม่ถึง ห้าพัน มีหลายคนถามมาเยอะมากว่าเออราคารองเท้าประมาณนี้แนะนำคู่ไหนดีนะวันนี้ก็เลยเอา สี่ คู่นี้มาเป็น สี่ คู่ที่ผมใช้ประจำเลย แล้วก็คิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็มันอาจจะเป็นคู่ที่ underrate หมายความว่าหลายคนมองข้ามหรือว่าให้ค่ามันน้อยเกินไป ซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลมากๆนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะไล่ทีละคู่เนาะคู่แรกนะผมชอบแล้วก็รอคอยมัน Noosa Tri สิบห้า แล้วนะ สิบสี่ ก็ซื้อมานะสิบสี่ เดี๋ยวเอา สิบสี่ ให้ดู นี่นะเดี๋ยวเราจะมีรีวิวสั้นๆว่า สิบสี่ กับ สิบห้า ต่างกันยังไงนะนี่คือคู่แรก Noosa Tri สิบห้า นะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย ลดแล้วเนาะนี่คือคู่แรก คู่ที่สองเพิ่งออกใหม่ สี่พันเก้าร้อย นิดๆ แต่ว่าก็มีลดนะ ลดราคาไม่ถึง ห้าพัน สี่พัน นิดๆ นะครับ อ่า นี่คือ Altra Forward นะฮะ เป็นรองเท้า Altra หน้ากว้างสำหรับคนต้องการเท้ากว้างนะ Foot Shape แล้วก็มี drop แล้วนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะเกรงเรื่องน่องเรื่องเอ็นร้อยหวาย นี่คือคู่แรกของรองเท้า Altra นะ Altra Forward อ่าเขาเรียกว่าอะไร เอฟ ดับเบิลยู ดี Forward Experience นะครับนะฮะ drop สี่นะคู่ที่สอง คู่ที่สามนะฮะนี่ฮะผมก็ชอบอีกเช่นกัน นี่คือ Nitro นะฮะโฟม Nitro นะฮะสุดยอดของค่ายพูม่านี่ไม่ใช่ตัวท็อปนะ เป็นตัวรองนะ แล้วราคาดีมากราคา สี่พัน นิดๆ คู่นี้เนี่ยเหลือตอนนี้ปัจจุบันในช็อปในเว็บเนี่ย สี่พันสี่ร้อย เอง แล้วตอนผมซื้อผมซื้อสามคู่นะ ซื้อให้แม่ให้ลูกแล้วก็ให้ตัวเองเนาะแม่นี่คือแม่ของลูกนะสามคู่นะราคา สี่พันสี่ร้อย ปัจจุบันนี้ก็เหลือ สี่พันสี่ร้อย แล้ว ไม่ใช่แค่คู่ลายนี้อย่างเดียวนะ รู้สึกว่าลายอื่นเนี่ย ขอดูรายรายละเอียดหน่อย ลายอื่นจะเหลืออยู่ สามพันห้าร้อย แล้ว โอ้โห สุดยอดอะนะฮะ แล้วก็เป็นรองเท้าที่ดีจริงๆนะ Deviate Nitro สอง นะ ใช้คู่กับ Elite นะ Deviate Nitro Elite สอง นะ อันนี้ก็ใช้เพิ่งไปวิ่ง สิบเค มา นี่คือคู่ที่สามนะฮะ Puma นะฮะ underrate จริงๆ หลายคน แต่ถ้าใครได้ใช้แล้วจะชอบนะ คู่ที่สี่ อันนี้ป้ายยาแล้วป้ายยาเล่านะ นี่นะฮะ นี่คือ Fuel Cell Rebel นะ ไม่ใช่ อาร์ ซี Rebel วี สาม แล้วนะฮะ ผมเคยใช้ วี สอง ไปมาราธอนนะนะฮะ ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ชอบแล้วคิดว่ามัน underrate นะ คู่นี้วิ่งเร็วได้ทำความเร็วได้ แล้วก็เบามากนะฮะ เบามากๆ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักกันดูนะ ราคาประมาณตอนนี้อยู่เห็นในเว็บนะ สามพันแปดร้อย นะ สามพันแปดร้อย จาก สี่พัน กว่า สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย นะ คู่นี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็น สี่ คู่นะย้ำอีกที Noosa Tri นะ Noosa Tri สิบห้า แล้วนะฮะสี่เอ่อ สามพัน เท่าไหร่นะ สามพันห้า สามพัน ไม่ถึง สี่พัน นะฮะ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะฮะ สี่พันเก้าร้อย ราคาเต็ม ปัจจุบันน่าจะลดละ แล้วก็ Deviate Nitro สอง นะฮะ ตัวรองที่ราคาดีมาก สี่พัน นิดๆ สี่พันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็นี่ Rebel v3 นะ ป้ายยาตลอดเวลาชอบ feeling ของการสวมใส่ เบานุ่มเด้งนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ คู่แรก นั่นก็คือ อันนี้ Noosa Tri สิบห้า นะฮะ สีสันจัดจ้านนะ ใครชอบสีสันนี่น่าจะรักเลยนะฮะ คู่นี้เนี่ยมันเป็น Noosa Tri นะ รุ่น สิบห้า นะ หลังจากที่รุ่น สิบสี่ เนี่ย สิบสี่ ผมเพิ่งเอาไปวิ่งในมาราธอนใน ไอ เอ็ม มาเนี่ย แล้วก็ สิบห้า มันจะหนาขึ้นมาหน่อย Stack High นะฮะ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบสอง นะ drop ห้า นะครับ น้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นิดๆนะฮะ สองร้อยยี่สิบสาม นะ โอ้โหโคตรเบานะ โคตรเบานะฮะ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยเขาเป็น FlyteFoam นะฮะ FlyteFoam ธรรมดาเลย ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะเป็นตัวล่างๆเลย มันจัดอยู่ในหมวดของรองเท้า speed นะ แต่ถ้าในไทยช็อปในไทยมันจะอยู่ในหมวด cushion นะฮะ แต่ว่าเวลาอยู่ในช็อป ASICS ที่ฮาราจูกุ flagship store เนี่ยเขาอยู่ในหมวดของ speed นะ เป็นรองเท้าสายทำความเร็วเบานะฮะ ถามว่าเอาไว้ใช้วิ่ง ได้ประมาณไหนก็ผมว่าได้ตั้งแต่ สิบเค ยันมาราธอนเลย แล้วก็มีคนไทยเอาไปใช้วิ่งแบบ หนึ่งร้อยเค ด้วยนะนะฮะ Noosa Tri สิบสี่ เห็นเขาเม้นในในเพจ feeling ผมว่ามันเบามากๆ สองร้อย ต้นๆเนี่ย แล้วก็ ประโยชน์ของมันก็คือ มันไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรอะ FlyteFoam ธรรมดานี้ก็สามารถ support ได้ดี stable นะฮะ มีความเบายกขาติดเท้านะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถเอาไปใช้ทั้งแบบ ซ้อมแบบ easy ได้ ทำความเร็วได้ แต่ทำความเร็วนี่ประมาณสมมติ pace สี่ต้นๆ หรือ pace สี่กลางๆไปประมาณนี้มันจะมีความรู้สึกโฟมมันจะยุบโฟมมันจะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่ มันจะหน่วงเท้าเล็กๆนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเบาเนาะ เวลากดด้วยทำความเร็วแบบนั้นอ่ะ มันไม่ตอบสนองดีเหมือนรองเท้าที่มีแผ่นคาร์บอนอย่างพวก เอส สี่ นะฮะ Sub สี่ หรือพวก Meta Speed พวก Magic Speed อะไรพวกนั้น แต่ว่าเอาวิ่งช้าๆสบายมากนะฮะ แล้วก็วิ่งเร็วสักหน่อยก็เหมือนทำความเร็วได้ ผมว่ามาราธอน sub สี่ได้นะสำหรับคนที่วิ่งได้นะ แล้วก็มาราธอน ห้า ชั่วโมงเนี้ยได้นะเบา แล้วก็หนาขึ้นกว่าเดิม ความแตกต่างระหว่าง รุ่นนี้นะครับกับรุ่น สิบสี่ นะครับ มันอยู่ที่ stack นะฮะ ความหนานะฮะ มันหนาเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง ส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมก็ว่ามันก็ใกล้กัน แล้วทรงหน้าเชิดเล็กๆเนี่ยมันทำให้ มีความแบบกลิ้งไหล และคำถามสำคัญก็คือ Noosa Tri มันก็ ไตรอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะหรือมีคำถามว่า เอ่อใส่ถุงต้องใส่ถุงเท้าไหมผมเคยลองแบบไม่ใส่ปรากฏว่าบาดครับเพราะว่าเหงื่อมันเยอะแล้วก็ข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะเจอ รอยเย็บรอยนั่นรอยนี่แล้วก็บาดครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าใส่ถุงเท้าดีกว่านะครับเนี่ยฮะนี่ก็คือคู่แรก Noosa Tri สิบห้านะครับความธรรมดาที่พิเศษสรุปคู่นี้ก็คือได้เบา สีสวยราคาถูก สามพันห้าร้อย นิดๆนะฮะแล้วก็ใช้ได้หลากหลายงานมากแล้วก็ โคตรเบา แล้วก็แม้จะไม่เด้งมากแต่ว่ามันติดเท้ากดเท้าไปมั่นคงดีความรู้สึก ติดพื้นนะใครชอบแบบโอ s คูลใครชอบทัตเตอร์ที่ถือว่านุ่มมากนั่นเมื่อเทียบกับพวกสมัยก่อนยุคโอ s คูลเนาะคู่นี้ถือว่า ต้องชอบต้องติดใจแน่ๆอยากให้ไปลองมันเป็นรองเท้าที่หลายคนอาจจะมองข้ามเนาะนะมันไม่ได้มีดีแค่ความสวยหรือลวดลายนะอันนี้ลวดลายแวน แวนฟานก๊อกนะฟานก๊อก นะฮะ Noosa Tri สิบห้านะครับ นี่คือคู่แรกมาคู่ที่สองนะครับนี่คือ Deviate Nitro สองนะไม่ใช่ Nitro Elite นะ Nitro Elite นั่นก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมก็ชอบนะ คู่นี้ Nitro Elite นะมันจะเบามากนะแล้วก็จะมีแผ่นคาร์บอน ที่แบบว่าเต็มแผ่นแล้วก็เด้งนะ นะโฟมนะส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่หนักกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะฮะตอบสนองดีนะฮะเป็นรองเท้าที่ เหนือความคาดหมายนะฮะใคร มองด้วยรูปลักษณ์อาจจะแบบว่าคือมันสวยอ่ะมันสวยเนาะแต่หลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่าอีโฟม Nitro เนี่ยอันนี้น้ำหนักสองหกสี่นะน้ำหนักสองหกสี่ก็จะหนักกว่า รุ่นธรรมดานิดหน่อยอันนี้เป็นสีพิเศษนะ collab กับ Celine นะ ก็อย่างนี้ ความพิเศษของคู่นี้มันก็คือ มันจะมีความเด้งนะฮะมีการตอบสนองดีนะครับแล้วก็ ผมชอบที่สุดก็คือความทนทานแล้วก็การเกาะถนนของ Puma Grip เนี่ย Puma Grip นะฮะ นะแล้วที่พิเศษก็คือนี่ฮะโฟมโฟม Nitro Deviate เนี่ยคือ สุดยอดนะ เป็นโฟมที่ มันกระฉับกระเฉงอะกดแล้วก็ไปตอบสนองดี ในราคาที่แบบประหยัดมากราคาอยู่ที่ประมาณ อตอนนี้นะ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะแต่ตัวนี้สีนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะไปดูในช็อปผมเห็นมา ผมแบบเออโคตรคุ้มอ่ะอยากให้ไปลองกันนะฮะแล้วก็คู่นี้ใช้งานจริงนะหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย กลัวมันจะกลัวมันจะดำซึ่งก็ดำจริงนะดำนิดหนึ่งตรงนี้ อันนี้ของลูกชาย ใส่ทุกวันนะครับไปโรงเรียนแต่หลังๆเขาเปลี่ยนละเขาไปใช้ เอส สี่ ASICS เอส สี่ ก็คือ ASICS Sub สี่ นะไปซื้อที่ญี่ปุ่น ตัวลายๆตัวนั้นตัว collab แต่ตัวนี้เขาก็ใช้ประมาณ สองสาม เดือนเลยนะนี่คือสภาพที่แท้จริงนะมันมันก็ไม่ได้เปื้อนอะไรนะถ้า วิธีการดูแลรักษาก็คือถ้าเราวิ่งแล้วเรา ถ้าฝนตกเราไม่ต้องวิ่งเนาะ หรือถ้า มันจะเปื้อนนิดเปื้อนหน่อยรีบเอากระดาษเช็ดเช็ดทันทีเมื่อวิ่งจบเนาะมันจะมีกระดาษทิชชู่แบบทิชชู่เปียกแล้วก็เช็ด เช็ดทันทีนะฮะแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ล้างเลยซักเลยนะฮะเบาๆนะฮะได้อยู่นะฮะคู่นี้ไม่เคยซักนะครับคู่นี้ไม่เคยซักแต่อีกคู่หนึ่งที่ผมใช้อยู่ซักนะครับ อ่า feeling ของการวิ่งคู่นี้ยังไง เด้งตอบสนองดีประมาณหนึ่งน้ำหนักสองร้อยหกสิบน้ำหนักกลางๆ อ่า อ่าให้ความ มั่นคงเนี่ยแล้วมีความกระฉับกระเฉงตอบสนองดีมากๆนะฮะ เป็นรองเท้าที่สามารถวิ่งได้ทั้ง easy แล้วก็ทำความเร็วนะครับนะฮะ เทียบได้กับพวก Boston สิบสอง นะฮะแต่ใส่ค่อนข้างง่ายกว่า ผมชอบมากกว่า Boston สิบสอง ตรงที่ fitting มันดีกว่านะข้อเท้าล็อกดีนะฮะแล้วก็ น้ำหนักใกล้เคียงกับ Boston สิบสอง แล้วก็ Boston สิบสอง หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องล็อกข้อเท้าเนาะก็ลองมาลองตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมีหลายสีนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นภาพหลายสีให้ดูว่ามันโอเคมากๆจริงๆนะฮะหรือใครจะอยากจะทำความเร็วก็ลองไปใช้ Deviate Nitro Elite สอง ก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ใช้ วิ่งได้พอๆกับ Nike เลยนะฮะผมไปวิ่ง สิบ เค เวลาเท่ากันเลยนะฮะ Nike กับ Nike Next สาม กับเอ่อ Deviate Nitro Elite สอง นะครับแล้วก็ใช้ ตัวนี้เป็นตัว ตัวรองสำหรับวันซ้อมนะแล้วก็มีความทนทานนะ ดูพื้นนะ งานดีจริงๆแนะนำครับ สามพัน กว่า ในสีธรรมดาแล้วก็ สี่พัน สี่พันสี่ร้อย ในสีนี้นะ นะคุ้ม แนะนำเอาล่ะมาคู่ที่สามนะนี่ก็เพิ่งออกไปเลยนะ Altra นะ เป็น Altra รุ่นแรกที่มี drop เนาะ drop สี่กำลังดีนะฮะเป็น drop สี่เป็น Magic Number ของ Altra ที่เขาบอกว่ามันไม่เยอะเกินไปไม่เทไม่ไม่เทหน้าเกินไปจนทำให้การวิ่งผิดธรรมชาติเพราะว่า Altra เขาเน้นการวิ่งที่เป็นธรรมชาติด้วยรูปเท้าที่เป็นธรรมชาตินะใครชอบ Zero Drop นะฮะ มาใช้ตัวนี้ก็ไม่ได้แบบว่า เทหน้ามาก หรือใครที่ใช้ drop สูงๆมาแล้วก็มาใช้ drop สี่ ผมว่าก็โอเค ไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหน้าเท้านะฮะหารองเท้าหลากหลายคู่แล้วมันไม่โอเค foot shape น่าจะเป็นคำตอบนะฮะ foot shape ของ คู่นี้ เพียงแต่ว่าคู่นี้ก็ไม่ผมก็มองว่ามันไม่ได้แบบกว้างอะไรจนโหวงนะ นะฮะ ความดีของมันนะคู่นี้ก็คือนอกจาก drop สี่แล้วหน้าเท้ากว้างแล้วนะฮะ feeling การวิ่งดีมาก มีการกลิ้งไหลเล็กๆ น้ำหนักก็เบามากๆ สองร้อยสามสิบ กรัมนะฮะ นะคู่นี้ทำราคามาได้ดีมากอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย แต่คิดว่าน่าจะมี ลดพิเศษเนาะ ก็ถือว่าเป็น ถ้าในเทียบกับ สามสี่ คู่นี้ คู่นี้น่าจะแพงสุดนะฮะ แต่ก็ มันเพิ่งออกมาใหม่นะฮะ ก็อาจจะรอสักนิดแล้วก็ราคาก็ลงมาได้นะครับ feeling เป็นยังไง feeling ผมว่าใกล้เคียงกับรองเท้าพวก Torin ผสมพวก Tempo นะ Vanish Tempo นะฮะ เพียงแต่ว่ากระฉับกระเฉงกว่าเบากว่า แต่ว่าโฟมไม่ได้ดีเท่าพวกนั้น นะฮะ โฟมมีความนุ่มประมาณนึง แต่ว่าตอบสนองได้ดีกว่านะฮะ ไม่ได้นุ่มยุบขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็วิ่งแบบส่งไหลๆ เหมาะกับการวิ่งแบบ เก็บระยะนะครับ easy ประมาณนั้น แต่เห็นหลายคนก็ไปทำความเร็วนะ แต่ผมว่ามันเป็นรองเท้าแบบ easy อ่ะ easy recovery แหละ แล้วก็ long run ได้นะครับ นะก็ สี่พันเก้าร้อย น่าจะมีลดแล้วล่ะนะฮะ แล้วก็หลายสีออกมานะ ตอนนี้ก็สวยนะ ผมว่าสีนี้มันจืดไปหน่อยนะ สีนี้มันจืดไปหน่อย มันถ่ายรูปไม่สวย แต่ดูด้วยตามันสวยนะ ถ่ายรูปไม่สวย ดูด้วยตาสวย แต่มีอีกหลายสีกำลังตามออกมา เดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะ นะฮะ นี่คือ Altra นะ นี่คู่ที่สามนะครับ และมาถึงคู่สุดท้ายนะครับนะฮะ หน้าตามันอาจจะ ไม่ได้ ไม่ได้สวยมากนะ มายนักนะฮะ จืดๆนะ แต่ว่าคู่นี้เนี่ย เบา เบาดีมากนะฮะ แนะนำนะฮะ เป็นอีกคู่หนึ่ง น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบ เองนะฮะ ถือว่าเบา น่าจะเบาที่สุดใน สี่ คู่นี้เลย นะฮะ และ นะฮะใช้โฟมที่หลายคนชอบของ New Balance โฟม New Balance ก็จะมี Fuel Cell กับ เอ่อ Face Foam เนาะ Face Foam ก็อาจจะทึบหน่อย แล้วก็ Stable มั่นคงนะฮะ แล้วก็เน้น cushion นะ เน้นการรองรับ ส่วนโฟม Fuel Cell เน้นการตอบสนองดี มีการเด้งคืน และแน่นอนคือ ประโยชน์ของมันก็คือ การตอบสนองคืน เด้งคืน และเบามากๆ สองร้อยยี่สิบ นะครับ นี่มันเหมือนตัวพวก Adizero Pro สาม เลยนะ น้ำหนักนะ แล้วก็แต่ข้อเสียมันคือ เอ่อน้ำหนักตัวถ้าเราเยอะเยอะคู่นี้อาจจะไม่เหมาะ แล้วก็อาจจะมีการล้มนิดนึงตามสไตล์ของ Fuel Cell ของพวก เอส ซี พวก New Balance พวก เอส ซี อาร์ ซี Elite ที่มันจะมีแบบ เพราะมันนุ่มมากนะครับนะแต่คู่นี้เนี่ยผมเอาไป วิ่งมาราธอนมาแล้วนะฮะนะ ในสี่คู่นี้ผมใช้สองคู่นี้ ไปวิ่งมาราธอนมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็บอกได้เลยว่ามันเอาอยู่นะฮะมันเอาอยู่ มันใช้ได้ทั้ง ซ้อมแล้วก็ลงแข่งนะครับ แล้วราคามันก็ไม่แรงเนี่ยผมขอดูราคานิดนึง ราคานะวันนี้นะ จากเดิม สี่พันสี่ร้อย เหลือ สามพันแปดร้อย แล้ว นะฮะสีมันอาจจะไม่สวยคนมันอาจจะไม่พูดถึงมากนัก แต่อยากจะบอกว่ามันเป็นคู่ที่คุ้มมากนะครับ เอาล่ะสี่คู่นี้เราจะมาเลือกกันยังไง นะครับต่างต่างก็ราคาถูกราคาประมาณ สี่พัน บวกลบเนาะเราจะมาเลือกกันยังไง ถ้าชอบโฟมที่เด้งดีตอบสนองดีกำลังดีเนาะเอ่อ balance ดีนะฮะผมว่าคู่นี้ดีที่สุด การตอบสนองของ โฟม Nitro Elite เนี่ย มีความ ตอบสนองดีมากนะฮะเด้งดีมาก เด้งที่สุดในบรรดาไอ้รองเท้า ระดับรองประมาณพวกนี้ราคา คู่นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย หรือ สามพัน กว่าใน เอ่อ Deviate ใน Deviate Nitro สองนะในรุ่นสีธรรมดา อันนี้มันสีพิเศษนะ สี่พันสี่ร้อย แต่รุ่นธรรมดาก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าละนะฮะ สามพัน กว่าไปลองดูดีๆ โฟมดีมาก โฟมดีที่สุดในสี่อันนี้แล้ว ผมคิดว่านะ ดีกว่า FuelCell อีกนะฮะ นี่คือถ้าเลือกโฟมเลือกความเด้งตอบสนองดีคู่นี้นะครับ เพียงแต่ว่าน้ำหนักอาจจะเยอะนิดหนึ่งนะสองหกหก นะครับ นี่คือถ้าเลือกการเด้ง เรื่องความเบา ต้องให้คู่นี้ครับ สองร้อย นิดนิดสองร้อย กว่านิดนิดนะฮะ อ่า สองร้อย เท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ นะสองร้อยสิบเก้า สองร้อยยี่สิบ นะฮะ ถือว่าเป็นระดับที่แบบว่าโคตรจะแบบว่าโคตรจะเบานะฮะ แล้วก็มีความนุ่มนะฮะ เลือกนุ่มมากๆ เลือกเด้งนิดๆนะฮะ แล้วก็เลือกเบา ต้องคู่นี้ฮะ New Balance อ่า Rebel นะฮะ วี สาม นะครับ เอาล่ะ แล้วถ้าเลือกความสบายของ รองเท้าหน้ากว้าง แน่นอน Altra นะฮะ เป็น คำตอบนะฮะ เพราะว่า Foot Shape นะฮะ คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบ สี่พันเก้าร้อย นะฮะ น่าจะ สี่พัน กลางๆ แล้วตอนนี้วิ่งได้ ไหลๆเรื่อยๆนะฮะ เก็บระยะดี หน้าเท้ากว้างสบายนะ คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่แนะนำนะครับ นะสรุปคู่นี้ใส่สบายหน้าเท้ากว้าง และคู่สุดท้ายถ้าเราเลือกสีสันความ คู่เดียวจบนะฮะ <laughs> คู่เดียวจบเยอะ ผมเลือกคู่นี้นะ คู่นี้นี่คือเบามากนะ เบานะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ สองร้ ร้อย ยี่สิบสาม กรัม หนักกว่าไอ้ตัวนี้นิดเดียวนะฮะแต่ก็ถือว่าเบาแล้ว นะเมื่อเทียบกับ รุ่นอื่นๆอ่ารุ่น สิบสี่ เนี่ยจะเบากว่านะฮะรุ่น สิบสี่ จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสาม กรัม ไอ้นี่ สองร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กรัมนะใช่ไหม สองร้อยยี่สิบสาม กรัมนะฮะ อ่ะ ด้วยโฟมมันหนามเพิ่มขึ้น ผมว่าคู่นี้คือ สิบ เค ดี มาราธอนดี แต่อย่าถามหาความเร็วนะ เพราะเวลาวิ่งเร็วๆ กดเยอะๆเนี่ย มันจะยุบ มันจะยวบ นิดๆ หน่วงๆ นิดๆ แต่ถ้าวิ่งกลางๆธรรมดามันจะติด firm ซึ่งก็แปลกมากเลยนะฮะ โฟมเนี่ย FlyteFoam ธรรมดาเนี่ย FlyteFoam ธรรมดาเลย นะฮะ แล้วก็มี Guideline ผมคิดว่ามันคือ Guideline เหมือนไอ้ตัว Guideline นะ Guideline เนี่ยมันมีความแบบ กำลังดี ถ้าเราวิ่งนี่ไม่ได้ต้องการ แรงส่งเด้งมากๆเนี่ย เราวิ่งไปในฟอร์มของเราเรื่อยๆนะ pace หก pace ห้าปลายๆ pace หก pace เจ็ด เบาๆ คู่นี้เหมาะเลยฮะ เหมาะมากๆนะฮะ ในราคา ตอนได้มา สามพันห้าร้อย รอจนมันลดราคา นะแล้วก็สีมันสวยมากๆนะฮะ นั่นแหละครับ คือทั้งหมด สรุป สวย ใช้งานหลากหลายคู่นี้ เบา เดี๋ยวนะ ใช้คำว่าคู่นี้ไม่ได้ เพราะหลายคนขับรถไปฟังไป เอาใหม่ <laughs> Noosa Tri สำหรับใครที่ชอบสีสันจัดจ้าน แล้วก็ใช้งานหลากหลายนะครับ แล้วก็เบา นะฮะ แล้วก็ Rebel นะฮะสำหรับคนที่ชอบเบานุ่มๆนะฮะ เบานุ่มๆ โฟม Rebel โฟม FuelCell เบานุ่มๆนะครับ ต้องคู่นี้ Rebel วี สาม คนหน้าเท้ากว้างนะครับ ชอบใส่ความสบายหลายๆ กลิ้งๆ ไปเรื่อยๆนะครับ Altra FWD และชอบความเด้งชอบความพรีเมียมนะฮะ ของโฟม Nitro นี่เลยนะฮะ จะเป็นตัว collab หรือจะเป็นตัวธรรมดา ผมก็ว่าได้ทั้งนั้นนะฮะ ทั้งหมดนะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน สี่พัน สี่พัน บวกลบอะประมาณนั้นนะครับ บางคู่ก็ สามพัน ปลายๆ บางคู่บางคู่ก็ สี่พัน ต้นๆ ก็เป็นไอเดียที่มาแนะนำให้เลือก คือถ้าเรางบประหยัดผมว่า สี่ คู่นี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าอยากได้ แนะนำรองเท้าสำหรับงบประมาณเท่าไหร่ แนะนำมันได้เช่น งบไม่เกิน สามพัน อะไรเงี้ย จะได้ไปหามาแล้วก็ไปลอง test ว่า เฮ้ย feeling มันได้ไหมโอเคไหม แต่ทั้งหมดใน สี่ คู่นี้ผมว่าทุกคู่ไปมาราธอนได้หมด จริงๆนะสองใน สี่ คู่นี้ผมก็จะเอาไปใช้มาราธอนมาแล้ว นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับการป้ายยา นี่คือ Runner's Journey ครับ สวัสดีครับ